วันนี้ค่ะเลิกดีค่ะสิงห์เหนือเสือใต้เริ่มเลยค่ะวันนี้บวงสรวงกันยิ่งใหญ่เป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นวันเลิกดีอีกวันนะครับที่เราได้มาบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องสิงห์เหนือเสือใต้นะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า Thai Fighter เป็นหนังแอคชั่นตลกนะครับก็เรียกว่าครบรสนะฮะมีทั้งความสนุกสนานความบันเทิงตลกและก็แอคชั่นที่สุดมันนะครับก็ การันตีว่าครบวงจรครับสำหรับหนังเรื่องนี้
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างบทบาทหรือว่ายังไงมีหน้าที่อะไร
อ่าให้นักแสดงพูดเอง
แนะนำนิดนึงค่ะ
อ่า
ได้เลยครับสำหรับผมนะครับอ่าเป็นแอคชั่นเท่ดุเดือดครับผม
โอ้โห
ตาต้าเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ชื่ออะไรนะ
เรื่องนี้ตลกครับผมเหมือนเดิมครับผมยังคง character ความสนุกสนานไว้อยู่ครับผม
ไม่ขายหล่อ
ไม่อ่าเอาเป็นเรื่องหน้าแล้วกันเนาะครับ ครับ
เรื่องนี้อ่า
เรื่องนี้แอคชั่นตลกครับ
อ่าเรื่อง comedy ที่ไม่ห่วงแต่เรื่องแอคชั่นยังไงฮะตาต้า
ก็เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวกับพี่ต๊อกแบกครับ ครับ
อ่า
แล้วตัวละครในเรื่องนี้สำหรับเราเป็นไงตาต้า
ก็สนุกครับเฮฮาครับตัวโจ๊กครับเหมือนเดิมครับปล่อยจอยนะครับพี่ๆ
อ่าอ่าพี่เดี่ยวพี่เดี่ยว
เที่ยวก่อน
ครับผมผมรับบทเป็นตำรวจ ธงชาติครับก็น่าจะมาร่วมกวนกับน้องๆเนี่ยแหละครับผมอาจจะแบบมีบู๊มีอะไร
ไม่
กันบ้างครับผม
เรื่องนี้เป็นไงพี่เดี่ยวมันแตกต่างจากเรื่องอื่นเนี่ยเพราะมันมีความ comedy อยู่ด้วยอะไร
อ่าอันนี้ต้องต้องรอต้องรอดูทางอ่าทีม choreograph นะครับว่าเขาพี่ๆเขา
จะให้ขนาดไหน
จะให้ขนาดไหนใช่ครับทางพี่บาคินจะให้บู๊ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับผม
สักหน้าเรา
ก็เรียกว่าแบบบู๊ก็บู๊เต็มที่ครับบู๊มันครับแล้วก็มีสีสันของความบันเทิงก็คือตลกแทรกเข้ามาใช่ครับ
ครับผม ครับ
พี่ต๊อกอะค่ะพี่ต๊อกอะ
ครับผมผมรับบทเป็นกำนันนกครับผมก็เป็นนักมวยตอนหนุ่มฮะพอตอนโตขึ้นมาอายุมากเนี่ยก็มาดูแลหมู่บ้านครับผมในเรื่องนี้เนี่ยแอคชั่นเนี่ยเราจะกระชับครับแล้วก็เป็นแอคชั่นแนวใหม่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นแอคชั่นที่เราใช้บุคลากรระดับอินเตอร์นะฮะ
comedy ไม่ค่อยเข้าทางเราเลยเนาะพี่เนาะ
ฮะ
มันเข้าทางเราไหมเนี่ย
ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
มันดูไม่ค่อยถนัดเลยเนาะ
อ๋อ เอ่อแอคชั่นนี่เรียนได้ฮะ
อ่า
อารมณ์นี่เรียนได้แต่ตลกนี่เรียนไม่ได้ครับ
ที่ต้องมาเป็นระดับอินเตอร์คือยังไงฮะความเรื่องแอคชั่นนะฮะ
ก็จะกระชับครับแล้วก็ค่ายนี้เขาเป็นค่ายที่ทำหนังแอคชั่นที่ดีอยู่แล้วครับนะฮะแล้วก็ใช้บุคลากรที่มีประสบการณ์ระดับฮอลลีวูดระดับเอเชียมาทำบทแอคชั่นในในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
สาวสวยหนึ่งเดียวค่ะยังไงฮะ
สาวสวยหนึ่งเดียวค่ะต้องอยู่แวดวง
ขยับขยับไปได้
อ๋อ
กับหนุ่มๆเป็นไงฮะ
ไงนะฮะ
ค่ะก็รู้สึกสวยที่สุดแล้วค่ะในนี้มีใครจะสู้หนูไหมคะ <laughs>
มันมาแนว action comedy อย่างเงี้ยมันเรายังไงรับมือยังไงกับพวกพี่ๆเขาบ้าง
เราก็ ก็ยากเหมือนกันปกติเป็นคนเรียบร้อยไงอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ
อ๋อเรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
เรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะถึงว่าจะเป็นอ่า comedy action แต่ว่าตัวน้ำฟ้ารับบทใบตองค่ะใบตองก็จะมีความห้าวแหละค่ะแต่อาจจะไม่ได้บูเท่าหลายๆคนค่ะเรื่องบูนี่ต้องให้หนุ่มๆเขาเลย
ตัวนี้มันมีความยากไงฮะตัวละครตัวนี้สำหรับน้ำฟ้า
ความยาก
ทำไงให้เป็นลูกสาวผม
ทำยังไงให้เป็นลูกสาวกำนันนกค่ะ
ผิวผิวคนละสี
เป็นลูกสาวเขา
ลูกสาวพี่ต๊อกค่ะ ใช่ ก็ต้องเรียนรู้ comedy จากพี่ต๊อกค่ะ ตัวละครจะได้ดูน่ารักขึ้นค่ะ
แต่เราก็มีฉากแอคชั่นด้วยใช่ไหมครับ
มีเล็กน้อยค่ะ อาจจะไม่ได้เยอะ ว้าว ก็ก็ค่ะใช่
เอาฝากนี้มา
สองหนุ่มสองหนุ่ม
ผมผมรับบทเป็นพระเอกครับ
ไม่ใช่
หมายถึงเรื่องหน้าไง
เราเกิดมาไม่ฆ่า
เชิญครับเชิญครับ
เริ่มพบกันยังไงยังไงลูกสาวกำนันเลย
เอ่อพอดีรับบทเป็นแบบ character เป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ
อ่า
แบบกวนๆครับ
อ่า
ก็เลยได้บทนี้มาครับ ครับ
เล่นไม่ค่อยเป็นตัวเองใช่ไหมไม่ค่อยเป็นตัวเองใช่ไหม
เล่นยาก
อะไรนะครับ
มันไม่ค่อยเป็นตัวเองหรอก
เล่นเป็นตัวเองทั้งหมดเลยครับ
เอ้า
ผมอ่านบทแล้วเอ้ยผมเอ้ยทำไมมันมันเหมือนเข้าเส้นจังเลยอะไรประมาณนี้เข้าเส้นเข้าเส้นเข้าสายอะไรประมาณนี้
แล้วเอาปลาร้าบิวบองมาช่วยไหมฮะ
ช่วยช่วยครับผม
อ่ะอ่ะไม่มีปลาร้าบิวบองเอาอะไรมาวันนี้
เอาขนมคุกกี้
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากดีมากเพื่อน
น้าผมซื้อไปกินนะครับ
เป็นยังไง
ตอนนี้ฝากผมมาซื้อครับ
ทำไมอ่ะ
ขาแกหายข้าง
หาหายไปเลย
ครับ
ขยายความความเป็นตัวเองหน่อยฮะสำหรับตัวละครตัวนี้
อ่าผมผมว่ามันมีไอ้ความบู้ครับ
บูใกล้แล้ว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 
น่ารัก
แล้วก็ผมว่ามันเตะตะกร้อเก่งครับ เพราะว่าอ่านแล้วมีมีฉากเตะตะกร้อด้วย
แล้วเขาเตะตะกร้ออาชีพด้วยครับ
ผมเตะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ครับเป็นนักกีฬาทีมชาติครับ
โอ้แต่พอดีอะไรซะก่อน
ชาติชายครับ
อ๋อ
มีอะไรไหมครับพี่
เฮ้ยทำไมหาเรื่องเราอ่ะ
ไม่บูบูครับพี่ขึ้นเตะตะกร้อครับ แล้วผมข้ามฟากครับใช่
ตีลังกาตบ
ใช่ครับมีแบบมีคนนั่งอยู่บนฮอแล้วผมก็แบบปิ้นแล้วก็ต
มึงไปอ่านบทเรื่องไหนมา
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ใช่เรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับชอบชอบครับ
ใช่ครับเราต้องบู๊ครบทุกคนครับ อันนี้ต้องบู๊ครบทุกคน
ตอนนี้ล่ะตอนนี้
จะนี่
จะแน่จะแน่
รับบทรับบทเป็นเพียวครับ
อ่า
มามาโดนตีครับ แต่เป็นเรื่องเรื่องแรกครับก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึง
อ่า
หนักหนักหนักใจอะไรไหมคะเรื่องแรก
หนักใจกับพี่เขาสองคนเลย
ต้องเข้าซีนด้วยกันต้องเข้าซีนด้วยกัน
ทำไมเราเรากลัวรับมุกเขาไม่ทันเหรอหรือยังไง
ใช่
มองหน้ากูทำเหี้ยอะไร
เขาเขินเขาเขิน
เราเรามันยังจะยังไงต่อคะหลังจากนี้คือแบบแต่ละคนได้ละ character ไปแล้วเนาะ
ครับผม
การทำงานเออการทำงาน
อ๋อ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับ ก็เตรียมเปิดกล้องแล้วครับอ่าก็ตอนนี้ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้งนักแสดงก็ทำงานหนักหน่อย ทั้งเรื่องของอ่าการแสดงซึ่งไม่ค่อยเป็นห่วงอยู่แล้ว ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่อง acting เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องมาเสริมในตัวของบทมากกว่า เช่นน้องก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาฝึกฝนนิดนึงอย่างเงี้ยครับ เราเราจะไม่ทิ้งลายของความเป็นแอคชั่นเข้าไปนิดนึงครับแต่ว่าเป็นความบันเทิงครับเรื่องนี้
ระยะเวลาจะได้ดูเมื่อไหร่หรือยังไง
อ๋อเรื่องนี้มีกำหนดเปิดกล้องก็คืออาทิตย์นี้แหละครับ ก็มีมี plan ว่าจะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาปีนี้ครับ
ก็คือภายในปีนี้ได้ดูส่ง
ใช่ครับก็ส่งท้ายปีใหม่นะฮะจะได้เป็นความบันเทิงมากกว่าเป็นสีสันให้ผ่อนคลายช่วงข้ามปีใหม่ ครับประมาณนั้น
ความคาดหวังค่ะ
ก็
ว่าไม่ได้แอคชั่นมานานแล้วเนาะ
ใช่ใช่แต่เราพยายามดึงแอคชั่นเก่าๆกลับมานะครับแล้วมาพัฒนาใหม่เพื่อดีไซน์ออกแบบใหม่ให้มันสนุกสนานมากขึ้นเหมาะกับตลาดสากลด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ทิ้ง signature ไว้แต่ถ้าความคาดหวังก็คาดหวังว่าคนดูจะดูและสนุกสนานครับเรื่องนี้อยากให้เป็นความบันเทิงครับนะฮะเพราะว่า มันสนุกตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเลยนะครับทั้งทั้งมันทั้งตลกอะไรเงี้ยครับก็มีทั้งครบทุกรสมากกว่าครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคิดคิดเดินหน้าขึ้นมา insert นิดนึงจ้า
ได้แล้วครับอย่าลืมนะครับเค้กขยองชายสันตินะครับผม
เอาหลายหลายเอาหลายหลาย
ได้ได้ได้
ครับ
ทุกท่านกล้องนี้นะครับภาพนิ่งนะภาพนิ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ